ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะผมอยู่ที่หน้าร้านขายนะครับข้าวจี่นะครับ ชื่อดังของ เขตนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ชื่อว่าร้านกงยุงนะครับ อยู่ที่เขตโพนสวรรค์เหนือนั่นเองนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เขาบอกว่ามีข้าวจี่ที่อร่อยมากๆเลยทีเดียว วันนี้เราก็เลยพาท่านผู้ชมเนี่ยมาลองดูกระบวนการวิธีการทำของเขานะครับ แล้วก็การขายของเขาขายดีมากๆ นี่ยังไม่ถึงช่วงในช่วงที่เขามาซื้อกันเยอะๆนะ นี่เพิ่งเริ่ม แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อจากชั่วโมงเนี้ยไม่อีกไม่นานเนี่ย ก็ต้องเข้าแถวซื้อกันแล้วนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยอร่อยมากเพราะว่าของโดยเฉพาะตัวแป้งนั้นเนี่ยทำแบบสดๆเลยทีเดียว แล้วก็ ที่เป็นหมูเนื้อหมูก็ดีหรือว่าเป็นแฮมหรือว่าเป็น หมูหยองอย่างของบ้านเรานะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็รสชาติเขาบอกว่าถึงใจถึงเครื่องจริงครับเอาไปชมกันข้างในครับ นี่ขนาดดูที่เป็น หมูยอเนี่ย นี่ดูนะตัวเนื้อนะขอบไปนิดเดียวเองแล้วเป็นของเราที่จะหนามากเลยนะครับเรียกว่าอร่อยมากๆนะเดี๋ยวมาดูกันข้างในนะว่ามีเขาทำกันยังไงกันบ้างนี่กำลังทำกันอยู่เลยข้างในนะครับ ตักไข่เลย โชว์ ครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านคนสวยนะครับน่ารักเลยทีเดียวเนี่ยทางทีมงานของเราก็เลยต้องจัดเต็ม1ถุงอย่างนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยขายเท่าไหร่เอ่ย
60 บาทพิเศษ70
60 บาทพิเศษ70คงจะเพิ่มเนื้อหมูขึ้นมาหรือเปล่านะอร่อยมากแต่ร้านนี้ก็บอกขึ้นชื่อที่สุดก็คือเรื่องของแป้ง ตัวข้าวจี่นี่อยู่นี่ท่านผู้ชมดูเยอะขนาดนี้สดๆเลย นะไม่เคยจับแบบร้อนๆนะจับแต่เย็นๆแข็งๆเนาะแต่เนี่ยของแท้ๆอร่อยๆแล้วก็เนื้อหานุ่มเขาบอกว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดนะของ นครหลวงเวียงจันทร์เลยเขาว่างั้นนะนี่เขาเพื่อนเขาพามาเขาบอกแนะนำว่าทานร้านนี้นะแล้วเครื่องเนี่ยเขาใส่เยอะมากเลยทุกอย่างตรงนี้เราทำเองหรือเปล่า ไม่ได้รับเข้ามาเลยเนาะแล้วตัวหมูยอ เหมือนกัน <laughs> หมูยอนี่ก็ทำเองหรือเปล่า เหมือนกันนะครับเรียกว่าของเครื่องทุกอย่างทำเองยกเว้นปลูกผักอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ถ้ามีโอกาสมาที่ร้านนะครับกงยุงโพนสวรรค์เหนืออยู่บนถนนอะไรเอ่ย อยู่บนถนนอะไร
ดงปลา
นะ
ดงปลา
ดงมะลาน อธิบายยากเรียกว่าไปอาศัยรถสกายแล็บให้เขาพามากันแล้วกันนะครับในช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยรับประกันความอร่อยนะครับและอย่าลืมนะครับอันหนึ่งเนี่ยควรจะพาเอาติดบ้านไปด้วยเลย สั่งไปหลายๆชิ้นเพราะว่ามันไม่พอกินแน่นอนนะครับรวมทั้งซาลาเปาร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าทานมากๆครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นที่คิดว่าพอจะสูสีกับร้านนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันหอมมากมันหอมกว่าที่อื่นนะฮะแล้วก็ทานดูก็จะรู้เลยว่ามันแป้งมันน้อยจริงๆแล้วก็มาลองทานทุกคนก็บอกว่า มันเยี่ยมจริงนะสมคำล่ำลือนะครับแหม่ร้านองยุงนะครับสาขาโพนสวรรค์เหนือ ดูไส้เลย เยอะกับแป้งอีก นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทานก่อนกันแล้วกันนะครับ แล้วมาเจอกันที่สถานีครับ